หากชีวิตคือการเดินทางมงคล สามสิบแปด ประการก็เปรียบเสมือนเข็มทิศและแผนที่ที่พระพุทธองค์ทรงมอบให้แก่พวกเราเพื่อนำทางไปสู่ความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่สุขเพียงชั่วคราว แต่เป็นสุขที่มั่นคง ยั่งยืน ลึกซึ้งถึงแก่นของชีวิต ลองจินตนาการถึงแม่น้ำสายใหญ่ที่ไหลรินไม่ขาดสาย ต้นกำเนิดของสายน้ำคือความบริสุทธิ์ใสสะอาดฉันใด ชีวิตที่ผลิบานก็เริ่มต้นจากรากฐานที่มั่นคงฉันนั้น การไม่คบคนพาลจึงเป็นดุจดังการไม่นำพาสิ่งปฏิกูลลงสู่สายน้ำ ไม่เปิดช่องให้เชื้อโรคแห่งความทุกข์เข้ามาย่ำยีจิตใจ เพราะคนพาลเปรียบเสมือนสิ่งเจือปน ที่จะพาให้กระแสชีวิตขุ่นมัว และอาจนำพาเราออกนอกเส้นทางแห่งความดีงาม ในทางกลับกัน การคบบัณฑิต คือการได้อยู่ใกล้แหล่งน้ำใสสะอาด ได้รับการชำระล้างจิตใจให้บริสุทธิ์ ได้เรียนรู้และซึมซับสิ่งดีงามจากผู้รู้ ผู้มีปัญญาเหมือนต้นไม้ที่เติบโตใกล้แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ ย่อมผลิใบออกดอกงดงาม และเมื่อได้ซึมซับสิ่งดีงามเหล่านั้นแล้ว การบูชาบุคคลที่ควรบูชาก็คือการแสดงความเคารพในคุณงามความดีของบัณฑิต และผู้มีคุณูปการทั้งหลาย ดุจดังการเทิดทูนสิ่งอันเป็นมงคลไว้ในใจ เป็นการเปิดรับพลังงานบวกและสร้างแรงบันดาลใจให้เราเดินตามรอยความดี ชีวิตที่ดีไม่ใช่เพียงแค่การแสวงหาความสุข แต่คือการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่ง เปรียบเสมือนการสร้างบ้านที่มั่นคงบนพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์ การอยู่ในถิ่นที่สมคารแก่ตน คือการเลือกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนาตนเอง ทั้งทางกายวาจาใจ เช่น การเลือกทำงานในที่ที่มีคนดี มีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่สิ่งใหม่ หรือการอยู่ในชุมชนที่ส่งเสริมคุณธรรม ไม่ใช่เพียงแค่สถานที่ทางกายภาพ แต่รวมถึงสภาพแวดล้อมทางจิตใจด้วย และเพื่อเสริมสร้างรากฐานนี้ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น การเคยทำบุญมาก่อน คือการที่เมล็ดพันธุ์แห่งความดีที่เราได้หว่านไว้ในอดีตกำลังเริ่มงอกงาม เป็นเสบียงบุญที่ช่วยเกื้อหนุนให้ชีวิตดำเนินไปอย่างราบรื่น เมื่อมีบุญเป็นที่ตั้งแล้ว เราย่อมมีโอกาสได้ ตั้งตนไว้ชอบ คือการวางเป้าหมายและดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกต้องเหมาะสม ไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญ เป็นดั่งการกำหนดทิศทางของชีวิตให้มุ่งสู่แสงสว่าง แสงสว่างแห่งปัญญาและการพัฒนาตนเอง เมื่อรากฐานมั่นคงแล้ว ชีวิตย่อมพร้อมที่จะก้าวไปสู่การเรียนรู้และพัฒนาตนเอง เหมือนต้นไม้ที่แตกกิ่งก้านสาขา ผลิใบรับแสงอรุณ ความเป็นพหูสูต คือการเปิดใจเรียนรู้สิ่งต่างๆ รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นวิชาความรู้ ประสบการณ์ หรือเรื่องราวชีวิตจากผู้อื่น เปรียบเสมือนการเติมน้ำให้เต็มแก้วอยู่เสมอ และเมื่อได้เรียนรู้แล้ว การมีศิลปะคือการนำความรู้นั้นมาประยุกต์ใช้ สร้างสรรค์สิ่งดีงามให้เกิดขึ้น ไม่ใช่แค่การท่องจำ แต่เป็นการลงมือทำด้วยความเข้าใจ การมีวินัยที่ดีคือเส้นทางสู่ความสำเร็จ เหมือนการฝึกฝนศิลปะแขนงใดแขนงหนึ่ง ย่อมต้องอาศัยความเพียรพยายามและระเบียบวินัยอย่างสม่ำเสมอ และเมื่อมีวินัยแล้ว วาจาสุภาษิตคือผลผลิตที่งดงามจากการมีสติและปัญญา การพูดจาไพเราะมีเหตุผล สร้างสรรค์ ไม่ก่อให้เกิดความขัดแย้ง ย่อมนำพาความสุขมาให้ทั้งแก่ผู้พูดและผู้ฟัง การบำเพ็ญเพียรและคุณธรรมนำทาง ชีวิตที่งดงามไม่ได้เกิดจากการอยู่เฉย แต่เกิดจากการลงมือทำและบำเพ็ญเพียร เหมือนการปลูกต้นไม้ ต้องรดน้ำพรวนดินอย่างสม่ำเสมอ การบำรุงบิดามารดา คือการแสดงความกตัญญูต่อผู้ให้กำเนิดและเลี้ยงดูเรามา ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของความดีงามทั้งปวง และเมื่อได้บำรุงดูแลแล้ว การสงเคราะห์บุตรธิดา คือการเลี้ยงดู อบรมสั่งสอนบุตรหลานให้เป็นคนดี มีคุณธรรม เป็นการส่งต่อเมล็ดพันธุ์แห่งความดีงามสู่คนรุ่นต่อไป การสงเคราะห์ภรรยาและสามี คือการสร้างครอบครัวที่อบอุ่น มั่นคง ด้วยความรัก ความเข้าใจ และการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของสังคม และเพื่อให้ชีวิตดำเนินไปได้อย่างราบรื่น การทำงานไม่ให้คั่งค้าง คือการมีวินัยในการจัดการหน้าที่ความรับผิดชอบ ไม่ปล่อยปละละเลย ซึ่งจะช่วยลดความกังวลและสร้างความสงบสุขในใจ